ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษ ระหว่างประเทศขบวนที่ 45 กรุงเทพปลายทางปะดังเบซา และขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 กรุงเทพปลายทางสุไหงโกลก นำสิ่งของสัมภาระท่านรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาชานที่
ขบวนอะไรวะ
2ครับ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ 45 กรุงเทพปลายทางปะดังเบซาและขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณ
ขบวนอะไรวะ
ขบวนที่ 37 ปลายทางสุไหงโกลก
ศิลา
นำสิ่งของสัมภาระท่าน
สั้นเลยวะ
รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาชานที่ 2ครับ
ใช่ป่าวะ